สวัสดีครับ ช่อง Water Betta นะครับ วันนี้ฮะ เจาะปลาที่ผมไปช้อนมา นี่ฮะ อันนี้ตัวผู้นะครับ12ตัว อันนี้คัดแต่ตัวคิดว่า โตสุดอะที่ช้อนได้นะฮะ แล้วก็สวยๆลงมาใส่นะฮะนี่12ตัว นี่ฮะ ออกสีเขียวนะฮะ นี่ฮะ ชุดนี้นะฮะตัวโตกว่าชุดก่อนๆนะฮะ คือ ดูจาก ที่ช้อนขึ้นมาเลยนะฮะดูว่าไซส์มันจะโตกว่าชุดก่อนหน่อยฮะเนี่ย นี่ฮะ อันนี้เป็นตัวผู้นะ12ตัวเดี๋ยวใส่แก้วหมักไว้ครับสัก10วันก่อนจำหน่ายฮะ นี่ฮะอันนี้ตัวเมียฮะอันนี้เลือกที่สวยๆมาตัวโตๆสวยๆ6ตัวครับเดี๋ยวมาหมักไว้ นี่ฮะ ใส่แก้วใส่ไม้น้ำก็ใส่ใบหูกวางนะฮะ แล้วก็ ถ้าพร้อมจำหน่ายเนี่ย โทรมาคุยก่อนได้ฮะพร้อมจำหน่ายก็ชุดนี้ก็อีกสัก10วันนะครับแล้วก็จะลงถ่ายคลิป ลงให้ชมนะครับว่าสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวถ้าพร้อมจำหน่ายก็คือ จะลงคลิปให้ทุกท่านดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ฮะใครสนใจก็สั่งจองไว้ก่อนได้ครับผมติ๊กที่ขวดไว้มีปากกาเคมีติ๊กไว้ถ้าใครจองไว้นะครับ แต่ชุดนี้สวยฮะตัวโตโตกว่าชุดก่อนนะครับ ราคาเดิมครับ3ตัว100แต่ว่าขอเป็นบวกค่าส่งฮะค่าส่ง EMS ส่ง EMS ฮะ เวลาผมส่งเนี่ยส่งไปรษณีย์ฮะ มีพี่ก็มาจองไว้แล้วครับ โอนตังอยู่ ส่ง EMS รับรองว่ารอดปลอดภัยทุกตัวครับมีกันกระแทกให้ด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ช่อง Water Betta ด้วยครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้ใครสนใจโทรมาสั่งได้มาคุยกันได้ฮะ ชุดก่อนก็มีฮะยังมีจำหน่ายชุดที่ว่าพร้อมจำหน่ายก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ